พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Stallions แบรนด์มอเตอร์ไซค์ของคนไทย กับการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุด นั่นก็คือ SM 170i Sport Classic ในสไตล์ Tracker ซึ่งได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2564 ที่ผ่านมา นับเป็นการจัดหนักจัดเต็มของ Stallion กับการเปิดตัวมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกถึง 3 รุ่นในเวลาเพียงแค่ 3 สัปดาห์เท่านั้น โดย SM 170i Tracker รุ่นใหม่นี้วางราคาอยู่ที่ 75,000 บาท มีสีสีให้เลือกครับก็คือ Midnight Black สีดำ Fossil Grey สีเทา สองสีนี้จะมี Upside Down กระบอกสีทอง ส่วน Racing Green สีเขียว Luster Red สีแดงจะมี Upside Down กระบอกสีดำ ใครที่จับจองวันนี้ผ่านทาง Facebook หรือว่าเว็บไซต์ของ Stallion Motor แถมฟรีครับ เสื้อกั๊กยีน หรือว่าแจ็คเก็ตยีนของ Stallion รวมถึงหมวกกันน็อกเต็มใบ LS2 1 ใบ และน้ำมันเต็มถังรวมมูลค่ากว่า 4,000 บาท ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 6 มีนาคม 2564 Stallion ได้สร้างปรากฏการณ์ครั้งใหม่ ด้วยการเปิดตัวสปอร์ตคลาสสิกพร้อมกัน 2 รุ่น ประกอบไปด้วย Centaur 170i Bobber และ Machina 170i Cafe และวันนี้ทำการเปิดตัว SM 170i Tracker รุ่นที่ 3 ในเวลาห่างกันเพียงแค่ 3 สัปดาห์เท่านั้น ต้องบอกเลยครับว่าเป็นการจัดหนักจัดเต็ม และเป็นการจัดกระบวนทัพใหม่ของ Stallion ในปี 2564 นี้ ในช่วงที่ผ่านมาก็มีคุณผู้ชมหลายท่านสนใจสอบถามกันครับว่า จะสามารถจับจองหรือว่าซื้อ Stallion ได้ทางโชว์รูมที่ไหนบ้าง ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่า Stallion ได้มีการปรับเปลี่ยนนโยบายใหม่ การซื้อขายมอเตอร์ไซค์หรือจับจองนั้น จะขายผ่านทางออนไลน์เพียงอย่างเดียวครับ ก็คือ Facebook และเว็บไซต์ stallionmotor.com ย้ำนะครับว่าการซื้อขาย Stallion วันนี้เป็นการซื้อขายผ่านออนไลน์เท่านั้น คุณผู้ชมที่สนใจก็เข้าไปดูกันได้ครับ ที่เว็บไซต์ของ Stallion Motor ซึ่งมีบริการส่งรถถึงบ้าน ย้ำนะครับว่าส่งรถถึงบ้านจริง ๆ ส่วนคำถามที่ว่าจะมีสวิตบริการที่ไหนบ้าง ขณะนี้ Stallion ได้มีการจับมือกับร้านซ่อมมากกว่า 200 แห่งทั่วประเทศไทย คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูได้ครับว่า Service Point ของ Stallion ทั้ง 200 แห่งนั้นอยู่ที่ไหนบ้าง มีทุกจังหวัดของประเทศไทยครับ มีหลายคนห่วงเรื่องของอะไหล่ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าอะไหล่จะมีการส่งทางไปรษณีย์รวดเร็วภายในเวลาเพียงแค่ไม่ถึง 3 วัน เพราะฉะนั้นเรื่องของการให้บริการอะไหล่จะครอบคลุมทั่วประเทศไทยทุกจังหวัดอย่างแน่นอน ผมลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ Stallion Motor แล้ว เห็นชัดเจนครับว่ามีชื่อร้านเบอร์โทร จังหวัดครบถ้วนสำหรับ SM170i รุ่นใหม่ มันคือ Sport Classic ในสไตล์ของ Tracker ซึ่งเป็นสไตล์ที่หลายคนชื่นชอบเป็นอย่างมาก มันโดดเด่นด้วย upside down หน้าที่มีกระบอกสีทองและกระบอกสีดำให้เลือกใช้ มาพร้อมกับดิสเบรกหน้าคู่แบบ Radial Mount 4ลูกสูบต่อข้าง เบาะหนังหุ้มพิเศษ พร้อมถังน้ำมันทรงหยดน้ำ โดดเด่นด้วยลายกราฟิกสุดเท่แฮนเดิลบาร์ทรงกว้าง ไฟหน้า LED 12 ดวง เครื่องยนต์ 4 จังหวะ สูบเดียว Single Overhead Camshaft 2 วาล์ว ระบายความร้อนด้วยอากาศ ปริมาตรจริงอยู่ที่ 169.5 ซีซี อัตราส่วนกำลังอัด 9.8 ต่อ 1 ให้พลังแรงม้าสูงสุด 14.269 แรงม้าที่ 9,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 12.6 นิวตันเมตร ที่ 7,000 รอบต่อนาที จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีดของเดลไฟให้ความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงที่สูงถึง 40.65 กิโลเมตรต่อลิตร เรือนไมล์ทรงกลมเดี่ยว เป็นแบบดิจิตอลผสมเข็มวัดรอบ บอกตัวเลขความเร็ว บอกเกียร์ และน้ำมันเชื้อเพลิง ถังน้ำมันจุ 11 ลิตร เบาะนั่งสูง 750 มิลลิเมตร น้ำหนักโดยรวม 133 กิโลกรัม ดิสเบรกหน้าหลัง ยางหน้าขนาด 120/90 ขอบ 17 นิ้ว ยางหลัง 130/80 ขอบ 17 นิ้ว ต้องบอกเลยครับว่าเป็นการจัดเต็มของ SM170i Tracker โดยเฉพาะช่วงหน้าของรถที่มี Upside Down และดิสเบรกหน้าคู่แบบ Radial Mount 4ลูกสูบต่อข้าง มันคือทางเลือกใหม่ที่แตกต่างจากสไตล์ bobber และคาเฟ่สองรุ่นที่ผ่านมา มาดูกันครับว่าการบุกหนักของ Stallion กับ Sport Classic 3 รุ่นในเวลา 1 เดือนนั้น ผลออกมาจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ